สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา วันนี้ผมมาอยู่ที่โซนของฝรั่งกิมจู เหมือนเดิมครับ อายุ 7 ปีแล้วฝรั่งผมทำแนวปลอดสารครับ ไม่มีการใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่ง ตั้งแต่ผมเริ่มทำมา แต่ในวันนี้เนี่ยครับผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆ ผมก็เห็นใจนะครับเพื่อนๆมือใหม่บางทีเวลาเราทำเนี่ย อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆดูคลิปผมเนาะผมบอกว่า ผมตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ย มันก็จะมี กิ่งแทงออกมาแล้วก็มีดอกแต่เพื่อนๆบางคนก็ทำตามแล้วนะทำไมมันไม่มีดอกอ่ะทำไมของผมไม่มีดอกทำไมของเราไม่มีดอกอ่ะมาดูตรงนี้แล้วกันครับ ซึ่งปัญหาเดียวกันการแก้ไขเหมือนกันแต่ผลออกมาต่างกัน อันนี้เจอเยอะครับหลายอย่างเลย ถ้าเพื่อนๆคนใดเจอปัญหาแบบนี้ในเรื่องใดอะไรไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จะ ตอบจากประสบการณ์ของผมที่ผม ผ่านมาจากการทำฝรั่งกิมจู 7 ปีเนี่ย ซึ่งผมทำปลอดสารอย่างว่าเนี่ยปัญหาก็เจอเยอะครับ ส่วนใหญ่วิธีการจัดการของผมก็คือ จะจัดการโดยการ ยังไงอะ ผมไม่แก้ไขเนี่ยคือ ถ้าการแก้ไขหมายถึงว่าสมมุติว่าของเราเนี่ยเป็นราสนิมแล้วเรามาวิ่งแก้ทีหลังแก้ได้ไหมแก้ได้ครับ แต่ว่ามันเสียเวลา คือจะป้องกันซะมากกว่า การป้องกันจะดีกว่า เวลามันเกิดขึ้นมาเราจะจัดการง่ายกว่าทีนี้มาดูครับว่า อย่างผมบอกว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยตัดแต่งกิ่งเหมือนผมไปแล้วเนี่ย แต่ยอดที่แทงออกมาเนี่ย มันไม่มีดอกอันนี้ผมมองเป็น2สาเหตุนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ แสงแดด ส่วนของทำไมผมพูดว่าแสงแดดก็ปลูกปกตินะ <laughs> มันก็แดดทุกวันแต่อย่างนี้ครับ มันจะมีบางโซน บางช่วง บางคนที่เจอ ก็คืออย่างของผมเนี่ยครึ่งหนึ่งมันจะมีป่าครึ่งหนึ่งแล้วอย่างช่วงฤดูเนี่ยฤดูหนาวแดดมันจะเปลี่ยนทิศนะครับ แล้วทีนี้ฝั่งที่ติดกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันโดนแดดไม่ทั้งวันเพราะมันโดนเงาของต้นไม้มันหงำอยู่ ส่วนตรงนั้นก็จะออกดอกออกผลน้อยมาก อีกส่วนหนึ่งก็คือสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุอาหารไม่เพียงพอ อันนี้สำคัญครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ก็จะดูยากเหมือนกันนะครับว่า ธาตุอาหารไม่เพียงพอทำไมผมพูดแบบนี้แล้วผมจะไปสังเกตยังไงผมทำใหม่อย่างนี้ครับ ธาตุอาหารถ้าเราอยากสังเกตจริง ๆ ดูที่ใบครับ ใบเขาจะเงาเงาอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นยางพารา อันนี้จะเห็นได้ง่ายมากเลยครับเพราะว่ายางพาราเนี่ย พื้นเดี๋ยวเมื่อก่อนมีแต่โซนภาคใต้นะครับเดี๋ยวนี้ภาคอีสานก็มีเยอะ สังเกตอย่างนี้ครับ ยางพารามันมี บางสวนใบจะเงาเหลื่อมเลย บางสวนใบจะไม่เงาจะทื่อๆ ไอ้ส่วนที่ใบเงานั่นคือเขาใส่ปุ๋ยครับ ใบเขาก็เลยเงา อันนี้ก็เหมือนกันครับ ฝรั่งก็เหมือนกัน ถ้าใบเขาเงาเนี่ยแสดงว่าธาตุอาหารเขาสมบูรณ์ ต้นเราสมบูรณ์นั่นเอง แล้วทำยังไงให้มันสมบูรณ์อ่ะ ของผมใส่ปุ๋ยปีละ <laughs> เดือน 2 เดือน 1 ครั้ง ผมใส่ครั้งละพื้นที่ 1 ไร่ ผมใส่ประมาณ 2 ครุ 1 ครุก็ ถ้า บ้านผมเรียกครุบางพื้นที่เรียกกระแป๋ง ผมใส่แค่นั้นเนี่ยผมใส่สูตรเสมอ แล้วก็มีการใช้ปุ๋ยคอกช่วยของผม ปุ๋ยคอกผมหายาก ผมใช้แค่ปีละ2 ครั้งแค่นั้นเอง แล้วทีนี้ ใส่ปุ๋ยให้สม่ำเสมอ มันก็จะออกดอกออกผล มานั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ปัญหาเรื่องเพลี้ย บางคนก็บอกว่า หนูก็ทำต้นโล่งเหมือนพี่นะทำไมเพลี้ยยังมาอันนี้บอกก่อนนะครับ ชาวฝรั่งครับสำหรับเพลี้ยแป้งเนี่ย กำจัดที่มดครับกำจัดมดเลย เพลี้ยมันจะไม่มา อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนใดก็คอมเมนต์ได้นะครับ ตรงนี้ส่วนประสบการณ์ของผมเนี่ย เมื่อก่อนผมฆ่าเพลี้ยนะ ง่ายครับฆ่าเพลี้ยเนี่ยผงซักฟอกก็ได้ ใช้น้ำยาล้างจานหรือว่าโอ้มันมีเยอะมากครับ การฆ่าเพลี้ย ฆ่าตอนแดดร้อนฆ่าอะไรต่างๆทำมาหมดแล้วครับ ก็เพลี้ยตายตายจริงๆครับ ไม่เถียงใครหรอกแต่ว่า มันมาอีกนั่นแหละสำคัญเพราะว่ามดอ่ะคือเพลี้ยมันมีตามพื้นอยู่แล้ว แล้วทีนี้มดเขาจะคาบขึ้นมา เพลี้ยก็จะมาดูดเนี่ยจากต้นเราเนี่ยจากดอกจาก ยอดอ่อนของเราเนี่ย คือเขาพึ่งพาอาศัยกันกับมด ถ้าเรากำจัดมด เพลี้ยเขาก็ขึ้นมาไม่ได้หรอกครับ มันไม่มีใครคาบขึ้นมา ถ้ากำจัดมดได้เพลี้ยแป้งจบ แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งโรคเชื้อรา ผมก็เจอนะ โรคเชื้อราก็มีแล้วเพื่อนๆบางคนว่า ก็ตัดแต่งกิ่งเหมือนกันนะ ตัดหญ้าเหมือนกัน แต่ทำไมโรคเชื้อรายังมา อันนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆครับว่าบางทีเนี่ยตัดแต่งกิ่งเหมือนกัน แต่ว่าระยะต้นที่เราปลูกเนี่ยมันแตกต่างกัน อย่างของผมเนี่ยระยะแถวเนี่ยตรงเนี้ย4 เมตร ระยะต้น 2.3 ผมยังมองว่ามันชิดเลยนะคะ ใจผมจริงๆ ถ้าผมปลูกใหม่ได้เนี่ยปีนี้ว่าจะลงอีกสัก100 ต้น ผมว่าจะเอาสัก3x4ดีกว่า เพราะว่าผมทำแนวปลอดสารครับ ต้นยิ่งโล่ง เรายิ่งบริหารจัดการต่างๆ อะไรนี่ง่าย บางทีเวลาเราอาจจะคิดอย่างนี้นิดนึงนะผมขอนิดนึงก่อน บางทีเราอาจจะมองว่าต้นเยอะแล้วผลผลิตมันจะเยอะตาม อันนี้มันเยอะจริงครับในช่วงแรกช่วงที่ต้นยังไม่โต แต่ว่าพอต้นโตปุ๊บมันก็จะติดกันชิดกันต่างๆ การบริหารจัดการการดูแลต่างๆ มันรกโรคแมลงก็เยอะ สารอาหารที่เราต้องเติมให้ต้นก็เยอะเพราะว่าจำนวนต้นเยอะไปด้วย แต่ถ้าต้นที่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยระยะห่างที่เพียงพอเนี่ยจากปีที่2 3 4ขึ้นไปเนี่ย1ต้นเขาก็ให้ผลผลิตเยอะนะครับ เราไม่ต้องเน้นจำนวนต้นหรอก เพราะว่าถ้าต้นเราปลูกชิดแล้วเนี่ย พอต้นโตมาผมก็ไม่กล้าตัดต้นเว้นต้นผมก็เสียดายผมปลูกไปแล้วเนาะอันนี้ก็ดูแล้วกันครับ บางที ทำเหมือนกันแต่ว่าด้วยระยะห่างที่มันแตกต่างกัน มันก็ส่งผลให้ ผลที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันได้ครับผม ส่วนเพื่อนๆคนใดเจอปัญหาเกี่ยวกับการทำฝรั่งกิมจูเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาถามได้นะครับ ส่วนตัวผมจะตอบให้ทุกคนนั่นแหละครับ เพราะว่า ผมเข้าใจนะเพื่อนๆเวลาเราทำฝรั่งอย่างผมทำเมื่อก่อน7 ปีก่อนเนี่ย YouTube มันไม่ค่อยมีเลยนะ จะเจอปัญหาบางทีเราไปถามคนอื่นเนี่ยถามว่า นะครับไอ้มันเป็นแบบเนี้ยทำยังไงเขาก็กักอีกผมไม่เข้าใจจะกักไว้ทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่ตลาดฝรั่งเนี่ยมันก็ออกจากกว้าง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะตรงนี้ก็แลกเปลี่ยนถามไถ่กันได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะผมก็ตอบในรูปแบบของผมนี่แหละเพราะผมทำแบบปลอดสารผมทำ ก็เอาอยู่นะครับโรคแมลงต่างๆเพื่อนๆคนใดเจอแบบไหนยังไงลองคอมเมนต์มานะครับหรือเพื่อนๆคนใดอยากแนะนำอะไรยังไงต่างๆ ก็ยินดีรับฟังนะครับ แลกเปลี่ยนกันครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เขาทำฝรั่งหรือเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยเขาจะมาอ่านดูคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยว่ามีแนวทางแบบไหนยังไงบ้างตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ปัญหาต่างๆที่เจออย่างว่าฮะมันก็เจอเหมือนกันแก้ไขต่างกันผลต่างกัน แก้ไขเหมือนกันผลต่างกันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนั่นแหละครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ปรับปรุงไปเรื่อยๆดูหลายๆคลิปดูหลายๆคนที่ทำว่าเขาทำแบบไหนอะไรไงมาปรับใช้ในตัวเราครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ